สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันวันเอเชียวันนี้มาติดตามข่าวโครงการให้บริการเดินรถชัตเตอรบัสเพื่อนําส่งผู้โดยสารเข้าสู่ระบบรางหรือที่เรียกว่า BMA feeder กันบ้างที่ล่าสุดนะครับกรุงเทพมหานครได้เปิดทดลองบริการ BMA feeder สายแรกจากสถานีขนส่งสายใต้ไปยังสถานีขนส่งรถไฟฟ้า BTS บางว่าหวังเพิ่มทางเลือกให้ประชาชนในการเดินทางในเส้นทางที่ ระบบขนส่งหลักหรือว่ารถไฟฟ้ายังไปไม่ถึงโดยระบุนะครับว่าเบื้องต้นกําหนดเส้นทางเดินรถไว้10เส้นทางแต่จะดําเนินการนาร่องก่อน3เส้นทางเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับเมื่อวันที่17มีนาคม5 6 6พนพลตรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชก,การกรุงเทพมหานาครพร้อมคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานาคร ได้ทดลองนัางรถชัตเติลบัสจากสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ไปยังสถานีรถไฟฟ้า b t s บางว่าตามโครงการความร่วมมือทดลองในการบริการเดินรถชัตเติลบัสเพื่อนำส่งผู้โดยสารเข้าสู่ระบบขนส่งมวลจนหลักหรือบริการ BMA feeder โดวยวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนในการเดินทางในเส้นทางที่ระบบขนส่งมวลชนหลักยังไปไม่ถึงลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล และลดปัญหาการ,รจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหาคนครโดยกำหนดเดินรถในเส้นทางที่ยังไม่มีบริการขนส่งมวลชนอื่นๆและหลีกเลี่ยงการทับซ้อนเส้นทางเดินรถขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมออกอและรถสองแถวที่ให้บริการในปัจจุบันเบื้องต้นกำหนดเส้นทางเดินรถไว้10เส้นทางแต่จะดำเนินการนำร่องก่อน3ามเส้นทางได้แก่หนึ่งสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าสายใต้ใหม่เขตตลิ่งชัน ไปยังสถานี BTS บางว่าเปิดทดลองให้บริการในวันที่17มีนาคม2563ระยะทางรวม26.5กิโลเมตร 2. ชุมชนเคหะร่มเก้าไปยังแอร์พอร์ตเรลวริงลาดก,กระบังกำหนดเปิดทดลองให้บริการในวันที่24มีนาคม2563ระยะทางรวม17.5กิโลเมตรและ 3. สาลาว่าการกรุงเทพมหาคนคร2เขตดินแดง ไปยังสถานีรถไฟฟ้า BTS สนาเป้ากําหนดเปิดทดลองให้บริการในวันที่31มีนาคม2563ระยะทางรวม11.7กิโลเมตรโดยกรุงเทพมหานครเปิดให้บริการฟรีและกําหนดจุดจอดรับส่งประชาชนเฉพาะจุดเท่านั้นระหว่างเวลา5นาฬิกาถึง21นาฬิการะยะห่างของช่วงเวลาการเดินรถประมาณ15-30นาทีต่อคันให้บริการฟรี6เดือน หลังจากนั้นกรุงเทพมหานครจะมีการประเมินผลการดำเนินงานและผลการตอรบรับของประชาชนเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานต่อไปทางนี้ประชาชนสามารถลงทะเบียนใช้งานและเช็คตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์เพียงใช้แอปเวียบัสหรือสแกน QR code BMA feeder เป็นความพยายามและเป็นความก้าวหน้าอีกระดับของระบบการคมนาคมขนส่งกรุงเทพมหานครที่จะเป็น feeder หรือระบบขนส่งมวลชนสาธารณะระบบรองที่ให้บริการเสริมในส่วนที่ระบบหลักครอบคลุมไปไม่ถึงและเป็นการสนับสนุนรับส่งผู้โดยสารป้อนเข้าสู่ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะระบบรางได้สะดวกยิ่งขึ้นซึ่งจะเป็นปัจจัยที่จะช่วยทําให้ผู้คนหันมาใช้บริการระบบรางมากขึ้นและยังเป็นการลดปัญหาการ,รจราจรติดขัดได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ